จะพูดถึงเรื่องของตัวเองเพราะเรื่องของคนอื่นเนี่ยเราไม่รู้พูดเรื่องตัวเองไม่ได้สงสัยเนี่ย นะ เพราะเราจะไปยังไงเราก็รู้จริงไหมทีนี้ไอ้ตัวเราเนี่ยว่าจะบวชนะตกลงกันว่าแค่8 เดือน แต่พอบวช4 เดือนกว่าเนี่ยเรากลับ ตาย ภาษาบ้านคนธรรมดาเรียกว่าตาย วันที่18 กุมภาพันธ์ปี57ตายไป 14 ชั่วโมง15 ชั่วโมงเพราะเราไม่หายใจ ครูบาอาจารย์ลงมติว่าเราตายนั่นแหละความหมายว่าตายคือครูบาอาจารย์เนี่ยมาจับตัวเขย่าจับแขนเขย่า ดูชีพจรดูหายใจระบบ การเต้นของหัวใจไม่มี ลมก็ไม่มี เขาเปิดม่านตาเอาไฟส่องดูก็ไม่มี คือตายสนิทดับสนิทเขาว่า เห็นเขาคุยกันนะ เราได้ยิน <laughs> เขามาจับตัวเขย่าเราก็รู้อยู่ ได้ยินอยู่เขาพูดอะไรก็ได้ยินอยู่บวชได้4 เดือนกับ7 วันนับจากนั้นไปถึงวันที่18พอวันที่19เนี่ยฟื้นขึ้นมาใหม่อีกรอบ กลับกลายเป็นคนละคนสึกไม่ได้เลย <laughs> สึกไม่ได้ พูดตรงๆอ่ะแค่วันเดียวจาก18พอตายไปฟื้นใหม่วันที่19เนี่ย ฮะ ไออารมณ์ทางเพศเนี่ยที่เราเคยฟุ้งเนี่ยไม่มีเลยหายเกลี้ยงเลยไม่เคยรู้สึกหรือคิดเรื่องพวกนี้อีกเลย มันเป็นเรื่องแปลกประหลาดมากหรือไง มันเป็นเรื่องอัศจรรย์พันลึกมาก และข้อสำคัญ พุทโธกลับหายไปเหลือแต่ลมหายใจตั้งแต่วันนั้นมาแค่หายใจออกนี่เย็นทั่วอากาศเลยมันเรื่องแปลกประหลาดมากหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยว้าบวาบในร่างกายเราและในอากาศเนี่ยความรู้สึกเรานะแต่เราไม่พูด เราไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรเราก็ต้องศึกษาให้ดีก่อน นะ ปีหนึ่ง2 ปีอย่างเงี้ย3 ปีอย่างเงี้ย นะศึกษาละเอียดของลมหายใจทีนี้เพราะเราไม่ได้ดูลมนะไม่ได้ฝึกลมเลยแต่มันเป็นเองมันดูของมันเองเป็นของมันมันจัดการหมดแม้แต่ระบบความเพียรก็ตาม ความเพียรที่เราทำความเพียรน่ะแม้แต่เดินจงกรมแม้แต่นั่งสมาธิแม้แต่นอนอย่างเงี้ยมันจัดการของมันเองเราไม่ต้องทำอะไรเลย พอตื่นมามันก็นั่งแล้ว จากคนขี้เกียจนั่ง10 นาที20 นาทีตอนนี้นั่งเป็นหลายๆชั่วโมงก็ไม่เป็นไรมันก็นั่งไม่อยากลืมตาเลยซ้ำไป มีแต่อยากนั่งคอยรู้สึกตัวขึ้นมา และความคิดเนี่ย หยุดหมดเลย นี่คือความอัศจรรย์พันลึกของธรรม ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองเราไม่เคยพูดถึงเรื่องความคิดไม่รู้จักหรอกตั้งแต่วันที่19มา นั่ง คิดนึกอะไรก็ไม่ออก คิดไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้เลย ไม่ใช่วันเดียวนะ เป็นเดือนเป็นปีครูบาอาจารย์ก็เลยว่าพระองค์นี้มัน error มันปัญญาอ่อนมันสิ้นคิดว่างั้นเราก็เลยว่ากูสิ้นคิดจริงๆก็เลยเป็นพระสิ้นคิดมาแต่วันนั้นกามราคะที่เคยโดดเด่นเป็นเอกอยู่ในหัวใจดวงนี้ไม่มีอีกเลย เท่าปัจจุบันเนี้ย หายเกลี้ยงเลยใครไม่อัศจรรย์ก็ช่างหัวมัน แต่เราอัศจรรย์ธรรม ฮะอัศจรรย์อานาปานสติ ใครจะว่ายังไงก็ไม่ลบล้างความเห็นของเราความเป็นของเราได้ มันเหนือ ตำรามากเหนือสิ่งที่เราเรียนรู้มามาก คือมันไม่คิดปรุงแต่งอีกเลย ตลอดเวลา8 ปีเนี้ย ไม่เคยคิดเรื่องกามอีกเลย